จริงๆด้วย sense ของเราเราจะรู้ว่าใครที่เหมาะกับเรา ใครที่มี character อุดมการณ์ความฝันคล้ายๆเรา เราก็จะอยู่รวมกัน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราจะอยู่กับคนประเภทแบบเนี้ย ที่มันไม่มีความคิดความเห็นต่างกับเราอ่ะ ยิ่งอยู่ไปก็อาจจะอึดอัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็น EP แรกสำหรับผมที่ได้มาออกรายการนี้
ครับ ครับ
EP 1-5 ที่ผ่านมาที่เป็นน้องบายเนี่ยเป็นไงบ้างครับอาจารย์
น้องบายก็จะสะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในวัยเรียนเนาะ การถูกยอมรับ การมีปัญหาใน roommate ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใน campus life หรือมหาลัยเนาะ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะ อาจารย์ก็พยายามที่จะ ชวนพิจารณาให้เห็นมุมมองอื่นๆบ้างเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆ เพื่อที่จะทำให้คนฟังรู้สึกเข้าใจกับเหตุการณ์นั้น แล้วก็คนที่ประสบพบเจอนะรู้สึกว่าก็ยังมีอาจารย์นะ ที่ยังเข้าใจพวกเราอยู่ ไม่ได้ทิ้งพวกเราไปไหนอย่างเงี้ยครับ
ก็นี่จะเป็น EP แรกเลยที่จะมาออกร่วมกับอาจารย์บาส
ครับ ครับ
ก็ตื่นเต้น เพราะว่าก็ดู
อืม
EP 1 ถึง EP 5 มาเหมือนกันว่าเขาพูดคุยกับเรื่องอะไรไปบ้างต่างๆ
ครับ
เห็นว่า
อืม
มีเคสตั้ง 5 เคสเลยใช่ไหมครับ
มีเคส 5เคสครับ มีแบบว่าทั้งแบบโดนเป็นชู้ไม่รู้ตัวอันนี้ก็ไอเดียก็ดีเหมือนกันนะ เป็นเคสแปลกๆเลยอะหรือ ถูกคนรักนอกใจ จนกลัวที่จะเจอรักใหม่ แล้วก็ conflict กับ roommate ที่เป็นเพื่อนสนิท ในมหาลัยอย่างเงี้ย เพราะว่าในมหาลัยปีหนึ่งเด็กหอในก็ต้องมาอยู่ด้วยกันเนาะอะไรเงี้ย ก็จะต้องเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ และเด็กม.ปลายมาอยู่ด้วยกันน่ะ การพูดการจา มันแต่ละคนมันก็จะมาจาก background ที่ต่างกัน ดังนั้นเนี่ย การ communicate หรือการสื่อสาร มันก็อาจจะยากกับเด็กในยุคนั้นอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นการเริ่มอะไรใหม่ๆ อย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างปัญหามัน เกิดขึ้นแล้วมันก็แก้ไขได้ ด้วยการสื่อสารที่ดี ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ก็เหมือนกันนะ ก็สื่อสารล้วนๆ สื่อสารถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ปรับใจตัวเอง หรือฮิวใจตัวเอง หรือระบายออกมา ด้วยอาจจะเป็นการเขียน การหา supporting system อย่างเช่นพวกพ่อแม่คุณครู หรืออาจจะเป็นครูแนะแนว หรืออาจจะเป็น ศูนย์ให้คำปรึกษาก็ได้อย่างเงี้ย ก็อาจจะช่วยได้ และยิ่งยุคหลังๆคุยกับ ChatGPT ก็ยังได้ <laughs> มันได้หมดเลย ทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีที่เอื้ออำนวยที่ทำให้รู้สึกฮิวใจได้
ก็สำหรับของ 5 ตอนที่แล้วครับก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์พูดเลยแต่ว่าสำหรับครึ่งหลังที่เป็นของผมเนี่ยก็จะเป็นเคสแล้วก็เรื่องที่มีความ
ครับ ครับ อืม
แตกต่างไปอีกนิดนึง ซึ่ง
อืม
ในแต่ละเคสหรือว่าเรื่องที่จะนำมายกพูดคุยกับอาจารย์วัดเนี่ยจะเป็นอะไรก็ต้องให้ติดตามไปก่อน
ครับ ครับ
ว่าเดี๋ยวจะเป็นการ spoil คนดูด้วยก็อาจจะ
อ่า
spoil อาจารย์วัดเกินไป ให้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า
ลุ้นว่าอาจารย์จะตอบอะไรดีใช่ไหม
ก็สำหรับเคสวันนี้นะครับ วันนี้เป็นเคสต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นเคส
ครับ
ซึ่งเคสเรื่องนี้เนี่ยก็จะ
อืม
เล่าย้อนกลับไปครับคือเป็นน้องคนหนึ่ง
อืม อืม
เขาเนี่ยมีเพื่อนของเขาหนึ่งคนที่
อืม
เรียกได้ว่าเป็นภาวะโรคซึมเศร้าครับ น้องคนนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะ
อืมอืม
พาเพื่อนไปส่งที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยาครับไป
อืม อืม
รับฟังคำปรึกษาของนักจิตครับ ก็คือ
อืม
น้องคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนไป
อืม
ไม่ได้ตั้งใจไปหานะครับ
อืม
คือไปส่งเพื่อน
อืม
ในขณะที่กำลังรอเพื่อนเข้ารับการตรวจให้คำปรึกษาครับเขาก็เลยเหมือนตกตะกอนทบทวนตัวเองว่า
อืม อืม
จริงๆแล้วเขาเองก็เป็นหนึ่งคนที่อาจจะต้องมาเข้ารับเคสด้วยหรือเปล่า แบบว่า
อืม
ไปปรึกษานักจิตด้วย
ครับ
เพราะว่าน้องเขาเนี่ยก็เล่าย้อนกลับไปครับว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลเนี่ยครับ
อืม
น้องเขาเนี่ย ก็เป็นเด็ก เป็นเด็กปีหนึ่งครับแบบว่าเพิ่งพ้นจากมัธยมปลายขึ้นมาอยู่ปีหนึ่งก็เจอเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าส่วนใหญ่เวลาเด็กเราไปเจอสังคมใหม่เจอเพื่อนใหม่ก็จะค่อนข้างที่จะ
อืมอืม
ให้ความสำคัญแล้วก็ อินกับเพื่อนกลุ่มนั้นๆซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เป็นนอกจากเคสน้องเนี่ยนะครับคือผมมองว่า
อืมอืมครับ
กลุ่มเพื่อนเนี่ยมันสามารถมีการปรับเปลี่ยนได้แต่ว่า
อืม
ในมุมของการที่เจอเพื่อนกลุ่มแรก
อืม
เรามักจะให้ความรู้สึกกับกลุ่มนั้น มาก่อนเพราะอย่างผมก็มีประสบการณ์แบบ
ใช่ เป็นจุดเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับรู้สึกว่าเราก็อยากจะรักษาเพื่อนกลุ่มนี้อยู่กับคนกลุ่มนี้
อืม อืม
เพราะอย่างเคสที่น้องเล่าเนี่ยผมก็มีประสบการณ์แบบใกล้เคียงอย่างนี้เลยครับ
ครับ
ก็ทีนี้ครับน้องเขาก็บอกว่าพอกลุ่มเพื่อนที่เป็นกลุ่มเพื่อนของน้องเขาเนี่ย น้องเขารู้สึกว่า เพื่อนเขาดูไม่ค่อยจะยินดีหรือว่ายอมรับในตัวตนของเขา
อืม
เนื่องจากว่าน้องเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบทำกิจกรรมชอบที่จะไปออกงานสังคมหรือว่าหาผลงานอะไรต่างๆที่ทำให้กับตัวเอง
อืม อืม
ซึ่งจริงๆถ้าในมุมของคนที่เป็นเพื่อนกันครับเขาควรที่จะ
อืม
congrats ไหมหรือว่า support กันอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม อืม
กลุ่มเพื่อนน้องเขาคนนี้กลับกลายเป็นว่าค่อนข้างที่จะรู้สึก เรียกว่าไม่สบายใจหรือว่าไม่ค่อยโอเคที่เห็นตัวน้องครับน้องเขาเนี่ย
อืมอืม อืม
มีผลงานหรือว่ามีโอกาสหรือประสบความสำเร็จในสักด้านหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ
อืม
พอน้องเขาได้รับ feedback จากเพื่อนอะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าหรือว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่าที่
อืมอืม
เราอาจจะ โดดเด่นเกินหน้าเกินตาไปไหมหรือว่าเรา
อืม
อาจจะ
หมายถึงว่าน้องเขารู้สึกว่าเพื่อนไม่ celebrate หรือว่าไม่ชื่นชมกับเขา
ใช่ครับ
กับตัวน้องเขา
เขารู้สึกว่าเขาอาจจะทำตัวเด่นเกินไปเพราะบางทีมันก็มีนะครับที่ว่าสังคมที่รู้สึกว่าเพื่อนภายในกลุ่มคนนั้นโดดเด่นเกินกว่าคนนั้นคนนี้ไปอะไรอย่างนี้ซึ่ง
อืม อืม อืม
มันก็เป็นแล้วแต่กลุ่มนั้นไปแต่เราเขารู้สึกว่าหรือเป็นที่ตัวเขาเองที่
อื ม อืม
อาจจะทำตัว เด่นเกินไปหรือว่าอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่อาจจะเพื่อนไม่โอเคกับเขาเขาก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
ตัวเองอาจจะต้องปรับ เขาก็เลยลองปรับตัวเองดูครับก็คือ
อืม อืมอืม
ลดการทำกิจกรรมลดการหา connection หรือโอกาสในชีวิตตัวเองลงลด
อืม อืม
นิสัยบางอย่างอะไรต่างๆเพื่อปรับตัวเองลงมาเขารู้สึกว่าพอเขาทำแบบนั้นนะครับคือเพื่อนก็ดูเหมือนจะยอมรับเขามากขึ้น
อืม อืม อืม
แต่มันกลับกลายเป็นว่าความรู้สึกของเขาเองที่มีต่อตัวเองอะครับ
ครับ
มันลดน้อยลงเขารู้สึกว่า
อืม
เขาดูไม่เป็นตัวเองเขาดู
อืม
เหมือนเขาพยายามเพื่อให้เพื่อนเขายอมรับในตัวเขา
อืม
แต่เขากลับเป็นคนที่จะต้อง สูญเสียอะไรบางอย่างไปสูญเสียโอกาสสูญเสีย
อืม อืม
เรื่องต่างๆในชีวิตเขาเนี่ยครับ
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าพอมันมีเรื่องเพื่อนที่มันสะสมสะสมเรื่อยๆมา
ครับ
บวกกับเรื่องของการ burnout ซึ่งอาจจะมาจากเรื่องของเพื่อนด้วย
อืม อืม
แล้วก็ปัจจัยอื่นๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าหรือว่าโรคซึมเศร้านั่นเองก็เลยไป
อืม อืม
หาหมอ
อืม
ก็คือตัดสินใจที่จะลุกไปปรึกษาหมอนั่นเองครับซึ่งจริงๆอันนี้ผมอาจจะติดอาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเป็นหมอหรือว่าเป็นนักจิตครับก็
อืมครับ อ่า ครับ
อาจจะใช้คำ
อ่า
สลับกันนิดนึงแต่ว่าโดยรวมก็เคสของน้องคนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
อาจารย์บาสมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
อาจารย์บาสมีความรู้สึกเข้าใจแล้วก็เห็นใจกับน้องเขาเนาะ มากๆเลยนะว่าการยอมรับในสังคมเนี่ยก็ถือว่าเป็น factor มากๆเลยนะของความเป็นมนุษย์และถ้าเกิดน้องเขาเนี่ย ไม่ได้ถูกยอมรับในสังคมเนี่ย มันก็ เขาก็อาจจะรู้สึกแย่กับเหตุการณ์นั้นๆโดยที่เขาจะต้องยอมลดอะไรบางอย่าง เพื่อให้สังคมยอมรับเช่นการพลาดโอกาสที่จะได้รับ connection ดีๆเนาะหรือว่า โอกาสดีๆที่จะทำให้น้องเขาไปในถึงความฝันได้เขาต้องยอมลดตรงเนี้ย มันก็เลยอาจจะส่งผลให้น้องเขาอะรู้สึก ไม่ happy รู้สึกเหมือนตัวเองต้องยอมลดตัวเองสูญเสียโอกาสอย่างเงี้ย อาจจะรู้สึก ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่เนาะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้น้องเขาเกิดความ conflict ในใจว่า ฉันก็อยากจะอยู่รอดในสังคมมีเพื่อนแต่ขณะเดียวกันฉันก็รู้สึกว่า ฉันทำอะไรไม่ได้เลยหรออะไรเงี้ย เพราะถ้าฉันทำมากกว่านี้เพื่อนก็จะไม่ยอมรับอีกละ มันก็เลยเกิดความขัดแย้งในใจก็เลยทำให้เกิดความทุกข์กับน้องคนนี้อย่างเงี้ยครับ อืม
อาจารย์มองไงครับที่ว่า
อืม
เพื่อนเป็นเรียกว่าเป็นสังคมที่หลายๆคนให้ความสนใจ
อืม อืม อืม
ทำไมคนเราถึงให้ความสำคัญกับเพื่อนมากๆมากครับ
เพราะว่าต้องบอกว่ามนุษย์คนเราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมเป็นความต้องการพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ด้วยนะการเป็นสัตว์สังคมก็คือการที่มี accompanion เนาะหรือพูดง่ายๆคือมีชุมชน มีกลุ่มเพื่อน มีสังคม สิ่งเหล่านี้หรือการยอมรับในสังคมก็ได้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับ การรู้สึกไม่โดดเดี่ยว การรู้สึก มีคนอยู่รอบข้างไม่ได้อยู่ท่ามกลาง คนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งถ้าวันหนึ่งน้องเขารู้สึกไม่ถูกยอมรับปุ๊บอะ มันก็อาจจะทำให้น้องเขาอะรู้สึกเครียดแล้วก็ไม่มีความสุข ฉะนั้นเขาก็เลยต้องยอมเพื่อนเพื่อลดโอกาสลดกิจกรรมต่างๆเพื่อ ถูกการยอมรับ อันนี้อาจารย์เข้าใจแล้วก็เห็นใจน้องเขามาก
ก็คือมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมก็เลยจะต้องมีการปรับตัวแล้วก็ต้องการให้อาจจะเปรียบเทียบเหมือนสัตว์อาจจะเป็นแบบว่า
สัตว์
ให้มีการยอมรับในฝูงใช่ไหมครับ
ใช่ก็ต้องคือด้วยความเป็นมนุษย์น่ะโลกไม่ได้สร้างเรามาอยู่คนเดียวอ่ะแต่โลกอ่ะสร้างให้เราอ่ะอยู่ร่วมกันในสปีชีส์หรือ stereotype คล้ายๆกันการที่เราเป็นส่วนหนึ่ง
เดียวกัน
ในความเป็นมนุษย์ที่อยู่ ในสปีชีส์เดียวกันน่ะ และได้รับการยอมรับอ่ะเขาก็จะรู้สึกสังคมให้การยอมรับเขาเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ขณะเดียวกันก็คือเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่มีเพื่อนไม่มีการยอมรับเขาก็อาจจะรู้สึกเครียด ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยว่า เขา อาจจะไม่มีความสุขก็ได้ ฉะนั้นการยอมรับในสังคมจึงมีผลกับความรู้สึกน้องเขามากๆอืม
แล้วอาจารย์คิดยังไงครับที่ว่าน้องเขาเนี่ยยอมที่จะ
อือ
ปรับตัวหรือว่าเสียสละในการแบบเป็นตัวเองลงเพื่อให้เพื่อนเขายอมรับในตัวเขามากขึ้น
อืม จริงๆการลดตัวเองหรือการยอมเสียสละอะไรบางอย่าง ให้เพื่อนยอมรับเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ โอเคเพื่อนยอมรับนะแต่บางทีในขณะเดียวกันเขาก็จะรู้สึก lost ในตัวเขาก็คือความเป็นตัวตนเขาแทบจะไม่มีละ เขากลายเป็นเหมือนเขายอมอยู่กับเพื่อน แต่ทิ้งความฝันของเขาถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยติดต่อกันนานๆมากๆเนี่ยความรู้สึกมันก็หนึ่งก็คือเสียตัวตนตัวเองจากที่ตัวเอง passion เต็มร้อยอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีละ ความมั่นใจก็ลดลงบางทีอาจจะเครียด แล้วก็เศร้า เพราะมันเกิดจากการขัดแย้งจากข้างในตัวเองไง สุดท้ายก็คือกลายเป็นคนไม่ค่อยชอบพฤติกรรมคนอื่นเลยหรือไม่ยอมรับเลยบางคนนะ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ของมันเนาะ
แล้วคนเราเนี่ยถ้า อย่างที่อาจารย์พูดนะครับถ้า
อืม
เราเสียสละมากๆกับเรื่องเพื่อน
อืม
ในระยะยาวต่อไปครับแบบว่าก็จะยอมปรับตลอดตลอดตลอดอย่างเงี้ยครับมันส่งผลเสียบ้างไหมครับ
อืม อืม ผลเสียไหมก็อย่างที่บอกผลเสียไงก็คือ พอมันอึดอัดมากๆอ่ะมันก็อาจจะทำให้รู้สึก ไม่เป็นตัวเองแล้วมันขัดแย้งกับตัวเองตลอดเวลาสุดท้ายเราก็เกิดความทุกข์ในใจ พอความทุกข์หรือมันติดอยู่ในห้วงนี้นานๆปุ๊บอะ ถ้ามันเอฟเฟกต์กับการใช้ชีวิตเนาะเสียการเสียงานเพราะมันรู้สึกขัดแย้งทุกวันน่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าไอ้เรื่องมันแค่นี้เองไม่เห็นเป็นไรเลยแต่บางคนเขาให้คุณค่ากับเรื่องนี้ไง เรื่องความฝันของเขาอย่างเงี้ยอาจารย์เข้าใจนะ พอมันเป็นอย่างนี้นานๆเขาอาจจะบั่นทอนความรู้สึกการที่ไม่มีตัวตนในแบบที่เขาจะเป็นเหมือนเขาต้องยอมเป็นคนธรรมดาเพื่อให้กลุ่มเพื่อนยอมรับอย่างเงี้ยถ้าเป็นนานๆก็อาจจะเอฟเฟกต์อาจจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าได้เนาะอาจจะทำให้แบบเสียการเสียงานได้อย่างเงี้ยไม่อยากใช้ชีวิตเลยเบื่อเซ็งอย่างเงี้ย อาจจะเป็นภาวะแบบเหนื่อยล้าทางอารมณ์ก็ได้นะ burnout อะไรเงี้ย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเงี้ยเหนื่อยเซ็งอะไรเงี้ย
ก็อย่างน้องคนนี้ครับเขาค่อนข้างจะกว่าที่เขาจะเหมือนเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับก็
อืม
ใช้ระยะเวลาพอสมควรเลย
อืม
อาจารย์คิดว่าเรื่องของเพื่อนเนี่ยมันส่งผลให้คนเราสามารถที่จะเบิร์นเอาท์หรือว่ามีภาวะซึมเศร้าได้ไหมครับ
ถ้าในเคสนี้เพื่อนที่ไม่ได้ยอมรับในตัวเขาเนาะอยากให้เขาเป็นใน way ที่แบบเป็นคนธรรมดาทั่วไป ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนเขาอาจจะถูกสังคมกับเพื่อนรอบข้างเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกกดดัน บีบเขาให้เขาไร้ซึ่งตัวตนมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึก เหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้นะหรือว่าเป็น burnout ก็คือเป็นภาวะเหนื่อยล้าทางอารมณ์ที่อาจจะเกิดจากการทำงานหรือว่าการกดดันหรือการถูกบีบทางสังคมให้ทำแบบนั้น ซึ่งถ้าเป็นไปนานๆมากๆเงี้ยมันก็อาจจะ lead ไปสู่ โรคซึมเศร้าได้ โรคซึมเศร้าก็คือมีอาการก็คือความคิด คิดลบคิดฆ่าตัวตายใช่ไหม อาจจะไม่คิดฆ่าตัวตาย 100% นะอาจจะคิดลบคิดฆ่าตัวตาย เห็นคุณค่าตัวเองต่ำเนาะ อารมณ์ก็คืออารมณ์เศร้าเศร้านำเนาะแล้วก็เบื่อหน่ายหงุดหงิด ท้อแท้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็พฤติกรรมก็คือบางคนกินเยอะบางคนอาจจะเบื่ออาหารเลยบางคนอาจจะนอนเยอะบางคนอาจจะนอนน้อยอะไรเงี้ย ละ อะไรที่ชอบอ่ะก็คือก็ไม่ชอบ อะไรที่ชอบบางอย่างผู้หญิงชอบคนชอบแต่งหน้าใช่ป่ะผู้ชายชอบเล่นฟุตบอลเล่นบาสเนี่ยก็ไม่ชอบบางคนชอบถ่ายรูปก็ ถ่ายยังไงก็ไม่สวยเพราะมันไม่อารมณ์มันไม่ได้แล้วมันเป็นติดต่อกัน2วีคเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะเข้าข่าย คือต้องบอกว่า burnout เนี่ยเป็นภาวะเหนื่อยล้า เนาะจากสังคมและ การทำงาน ที่มันกดดันมากๆแต่โรคซึมเศร้ามันต้องแยกคนละประเภทนะโรคซึมเศร้าคือความผิดปกติของอารมณ์ซึ่งอาจจะเกิดจากความผิดปกติอารมณ์เช่นอารมณ์เศร้ามัน overwhelming มัน ถาโถมมากเกินไปอย่างเงี้ยก่อนที่จะเป็น โรคซึมเศร้าเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าก่อนมันเริ่มจากอารมณ์เศร้า ภาวะซึมเศร้าแล้วขยับมาเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งโรคซึมเศร้าเราก็จะต้องถูกวินิจฉัยโดยจิตแพทย์เท่านั้น
ในเรื่องของกลุ่มเพื่อนเนี่ยครับ
อือฮึ
อาจารย์มี วิธีหรือว่าพอจะ
อือฮึ
ช่วยแนะนำบ้างได้ไหมครับว่าเราควรที่จะนำตัวเองไปอยู่ในกลุ่มสังคมประมาณไหน
จริงๆด้วยเซนส์ของเราเราจะรู้ว่าใครที่เหมาะกับเรา ใครที่มี character อุดมการณ์ความฝันคล้ายๆเราเราก็จะอยู่รวมกัน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเรา เราจะอยู่กับคนประเภทแบบเนี้ย ที่มันไม่มีความคิดความเห็นต่างกับเราอ่ะยิ่งอยู่ไปก็อาจจะอึดอัด แต่จริงๆมันก็มีวิธีอยู่ด้วยกันนะคือการสื่อสารแต่ว่าเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวเราขอไปทำกิจกรรมนะอะไรเงี้ยวันนี้อาจจะไม่ได้เจอกันนะมันก็ได้นะ แต่เรายังรักคิดถึงพวกเธอเหมือนเดิมนะแต่เราขอไปทำกิจกรรมหน่อยนะอะไรเงี้ย อาจจะไม่เจอกันเย็นนี้นะก็ได้อะไรเงี้ย ก็ยังคิดถึงทำเท่าเดิมนะอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่การสื่อสารจริงๆอยู่ที่การสื่อสารหลักๆเลยอาจารย์ว่านะกลุ่มเพื่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับ roommate หรืออะไรก็ช่างอ่ะจริงๆมันคลิกเดียวที่สื่อสาร วันนี้อาจจะไม่มีเวลา hang out กับพวกแกนะแต่ฉันต้องไปทำกิจกรรมมหาลัยนะ ฉันอันนี้มันเป็นความฝันฉันเลยฉันอยากลองทำว่ะอะไรเงี้ยเพราะแกไม่ต้องทำก็ได้เพราะแกให้กำลังใจฉันก็พอมันก็ได้นะ
แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้อง หมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ใช่ใช่
คือความเป็นเพื่อนบางอย่างเราอาจจะยอมรับเธอได้นะบางอย่างอาจจะยังไม่โอเคแต่สุดท้ายคือถ้าคนที่มันเป็นเพื่อนกันมันก็จะ
เออ ใช่ เข้าใจกันใช่
เข้าใจกันพยายามหาปรับกัน
ใช่ปรับกันด้วยวิธีการสื่อสารการพูดดีกว่าอาจารย์มองงั้นอืม
แล้วถ้าอยากเป็นเคสน้องคนนี้ครับอาจารย์ว่า
อืม
น้องเขาควรที่จะเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนไหมหรือว่าถ้าเขาอยากอยู่กลุ่มเดิมต่อเขาควรจะ
จริงๆอาจารย์ว่าเพื่อนทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีถ้าไม่มีเพื่อนน่ะเราก็เหมือนดูอยู่โดดเดี่ยวในสังคมเนาะพอยต์สำคัญเนี่ยน่าจะเป็นการสื่อสารมากกว่าแต่ว่านี้ขอ
ทำตัวยังไง
วันนี้นะพวกฉันคิดถึงแกนะแต่ว่าวันนี้ฉันขอไปทำกิจกรรมมหาลัยก่อนนะฉันอยากทำมากเลยมัน ฉันอยากลองทำดูอะสักครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย ขอไปทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่คิดถึงพวกแกเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเจอกันนะเนี่ยก็ได้เงี้ย หรือพวกเธออยากทำกับฉันไหมถ้าเธอไม่ทำเดี๋ยวเราค่อยวันเสาร์อาทิตย์ไปนัดกินข้าวด้วยกันนะคุยกันก็ได้อะไรเงี้ย เพื่อนไม่จำเป็นต้องมีมากแต่ต้องเป็นเพื่อน เพื่อนน้อยๆแต่รู้ใจกันก็โอเคครับอาจารย์นะ
แคร์สายตาเพื่อนจนไม่เป็นตัวของตัวเอง
อาจจะเริ่มต้นที่รู้จักยอมรับตัวเองว่าสภาพจิตใจตนเองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เรามีขีดข้อจำกัดอะไรบ้างความฝันเราคืออะไรอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะเราต้องรู้ตัวเองก่อนรู้จุดยืนตัวเองสองเนี่ยก็อาจจะเริ่มหัดเป็นตัวเองบ้างกล้าที่จะแบบฉันอยากทำแบบเนี้ย ฉันอยากไปเองบ้างอะไรเงี้ยฉันไม่จำเป็นต้องตามพวกแกทุกวันก็ได้นะวันนี้ฉันอยากไปทำกิจกรรม มหาลัยที่อยากเป็นพิธีกรฉันอยากจะไปเป็น ทำกิจกรรมกับเพื่อนอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ฉันก็ยังรักพวกแกเหมือนเดิมนะก็ได้ก็เริ่มแบบขัดนิดๆหน่อยๆสามก็คืออาจจะเริ่มถ้าสมมติว่า มันรู้สึก กังวลเรื่องนี้อาจจะลองตั้งคำถามตัวเองว่า ถ้าเราไม่อยากเป็นแบบที่เพื่อนอยากให้เป็นแล้วเราเป็นในแบบที่เราเป็นได้ไหม มันผิดไหมเราก็ลองถามกับตัวเองอาจจะเขียนระบายก็ได้นะเขียนระบายกับ ความรู้สึกที่มันอยู่ในใจเนี่ยบางทีเราจะเป็นคนกังวลเรื่องเพื่อนไม่รักเพื่อนไม่ยอมรับอะไรเงี้ยเนาะ เราอาจจะเขียนระบายก็ได้เนี่ยถามตัวเองคุยกับตัวเอง แล้วก็หาเวลา take time กับตัวเองเช่นไปคาเฟ่อยู่กับตัวเองทบทวนตัวเองอยู่ในจุดที่ตัวเองรู้สึกเป็น safe zone และนอกจากนั้นอาจจะหา Supporting system ที่ดีอาจจะเป็นเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนก็ อาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้หรือศูนย์พักใจมพก็ได้สามารถเข้ามาคุยเรื่องราวที่เราไม่ happy ข้างในอ่ะ ก็ได้เงี้ย มันก็ทำได้นะจริงๆแต่ถ้ามันเอ่อล้นมากๆจนมันไม่ไหวจริงๆแล้วอะไรเงี้ยอันเนี้ยอาจจะต้องไป โรงพยาบาลพบจิตแพทย์อีกรอบหนึ่งจนมันกระทั่งเสียการเสียงานแล้วนะนี่ในกรณีที่มันแบบ overwhelming จริงๆอ่ะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องบางคนไม่รู้สึก บางคนให้คุณค่ากับเรื่องนี้เขาอาจจะมีผลกับใจเขามากอาจารย์เข้าใจอืม
ก็สามารถสรุปได้ว่าก็คือเรื่องเพื่อนเนี่ยมันก็ต้องเกิดความเข้าใจมีการปรับกันต่างๆ
อืม อืม อืม
เพื่อนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเยอะ
อืม
แต่ว่าเราควรหาเพื่อนที่จะสามารถ
อืม
support เรา
ใช
ใน่บางเรื่องต่างๆได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ คือ
ใช่
เราก็ต้องมีสังคมบ้าง ถึงอาจจะไม่มาก
อืม
แต่ก็ควรที่จะมีอยู่
อืม อืม
ก็ อยากจะให้เลือกกลุ่มเพื่อนที่เราโอเค แล้วก็สบายใจกับมัน ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็น EP แรกของผม
ครับ
ก็เรียกได้ว่าอาจจะปูเรื่องที่ ไม่ยากเกินไป
อืม
อาจารย์คิดว่าเรื่องนี้ก็
จริงๆอาจารย์ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ยากนะมันเป็นพื้นฐานเลยว่าเด็กทุกคนน่ะ โลกนี้ไม่ได้สอนให้เราอยู่บนโลกคนเดียวอะ โลกนี้มันสอนให้เรา เรียนรู้อยู่กับผู้อื่นอะถึงเราจะชอบไม่ชอบอะในวันนี้เราเป็นนิสิตเนาะเราก็ยังเจอเพื่อนที่มาจากหลาย background หลายทิศทางของประเทศบางคนอาจจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางอีสานอะไรเงี้ยหรืออีกหน่อยเวลาเราไปทำงานเราก็ไปทำงานในวงการ comm art ของเราอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะต้องเจอเพื่อนที่ต่าง background อีกดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกับพวกเขาอยู่ ดังนั้นนะสิ่งสำคัญคือมันไม่ได้แปลว่าการยอมรับตัวเองเพื่อต้องการการยอมรับจริงๆหลักๆก็คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องอยู่ด้วยกันต้องรู้วิธีสื่อสารกันบอกความต้องการตัวเรา รู้จุดยืนตัวเราอันไหนเราทำได้อันไหนเราทำไม่ได้อันไหนปฏิเสธได้ต้องฝึกปฏิเสธคนเป็น มันก็จะอยู่ได้ ทุกอย่างอยู่ที่การสื่อสารอาจารย์ว่านะปัญหาเรื่องเพื่อนหลักๆก็คืออยู่ที่การสื่อสารล้วนๆ
ก็สำหรับในหัวข้อนี้นะครับ ก็เรียกว่า ได้อะไรไปคิดอีกเยอะแยะเลยสำหรับรายการ 14 cm Podcast เรานะครับ
อืม
สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลย โดยทุกช่องทางนะครับ ก็พิมพ์คำว่า 14 cm Podcast ก็จะขึ้นมานั่นเองสำหรับใน EP ต่อไปจะเป็นหัวข้อในเรื่องอะไรก็ต้องมาติดตามกันสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์บาสมากนะครับ
ครับยินดีครับ
และเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ วันนี้ผมและอาจารย์บาสต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ